Bangkok Thailand วันนี้เราจะมากินดอกกล้วยหรือว่าปลีกล้วยกันนะคะ บ้านปาริดาที่โคราชเรียกว่าหัวปลี มันอร่อยจริงๆนะทำอะไรก็อร่อย สวยไหมดอกกล้วยสวยไหมได้ดูใกล้ๆได้เห็นไหม เป็นไง อู้มันจะเริ่มไม่ชัดแล้ว เราจะใช้มะนาวนะคะ ปกติ สวนใครๆก็จะมีต้นมะนาวต้นกล้วยอะค่ะ เออ เราจะใช้มะนาวเนาะในการล้าง ถ้าใครไม่มีมะนาวไปดาคิดว่าอาจจะใช้เกลือหรือมะขามเปียกได้นะ คิดว่านะ แค่คิด <laughs> แล้วก็จะ ตัดเลย อืม ตอนเป็นเด็กอะเอามาทำรองเท้า นะ เคยกันทั้งนั้นแหละคิดว่านะ เด็กบ้านนอกเอามา หาอะไรผูกทำเป็นรองเท้า นะ สนุกสนาน นะ ก็จะ ใส่ไปเยอะๆก็ได้ นะ ก็จะผ่า ผ่าทรงไหนก็ได้เด้อ <laughs> อืม อืม โอ้อย่างสวยเลย อย่างสวยเลย สวยแต่สวยว่า อืม แกนมัน ถ้าเรามีเยอะเราก็ไม่นิยมกินนะ ที่บ้านเรามีต้นกล้วยต้น ปลีอะไรเยอะเราก็จะตัดออกนะคะ แต่ถ้าทำเป็นหมกปลีอ่ะ หั่นไปได้เลยนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ เออ เราก็จะเอา ดอกมันออก เพราะว่า ดอกมันน่ะ รู้สึกจะไม่อร่อยนะ กินได้แต่มันไม่ค่อยอร่อยอ่ะ แล้วเราก็จะได้ปลีกล้วยแบบ ไม่มีดอกนะ เราจะกินแต่กาบดอก เออ เนี่ย เราจะได้แบบนี้ เออ อลังการงานสร้างเห็นไหม แล้วเราก็ไปจุ่มน้ำ เอาไปแช่ไว้เลยนะคะ เอาไปแช่ไว้เลย ว้าว นี่มันดำเร็วมากเลยอะ มัวแต่คุย <laughs> มัวแต่คุย <laughs> นะ เนี่ย เราก็จะกินแต่ กาบดอก แช่น้ำแช่น้ำแช่น้ำอุ้ยเพลิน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  แค่นี้ก่อนมา แป๊บนึง Palida ก็ประหยัดมะนาวอ่ะเนาะเพราะว่าไม่มีต้นจ้าอยู่กรุงเทพไม่มีต้นเออใส่ไม่ไม่มาก คงต้องใส่เยอะๆแหละถึงจะไม่ดำ เห็นไหม ถ้าไม่ล้างมะนาวก็จะดำเร็วมาก อืม จริงๆอ่ะดำไม่ดำไม่เป็นไรหรอกมันมันก็อร่อยแต่ว่า แหมคนเราก็อยากกินแบบขาวๆสวยๆใช่ไหมล่ะโดยเฉพาะเอ้ยโดยเฉพาะทำอาหารไปวัดอย่างเงี้ยเออเราต้องการให้อาหารเราดูสวยดูดีเนาะอยากได้บุญเยอะๆ <laughs> เนี่ย ที่บ้านที่ต่างจังหวัดเนี่ยต้นกล้วยเยอะมะนาวก็เยอะเออมาอยู่กรุงเทพมันก็ นะต้องต้องประหยัดจ้าเพราะทุกอย่างต้องซื้อเอาเอามาให้ดูกัน ไม่กินให้ดูเด้อเพราะว่าปลีกล้วยนี่มันกินได้กับหลายอย่างมากๆเนาะ ขอบคุณมากๆที่มาเยี่ยมชมนะคะบ๊ายบายค่ะ